สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่บ้านเดี่ยวย่านบางนานะคะ หมู่บ้าน Centro บางนาวงแหวนนะคะ เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นนะคะ มี 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องโถงนะคะ 1 ที่จอดรถค่ะ และต่อครัวด้านหลังไว้ด้วย built-in บ้านเรียบร้อยสวยงามมาก บริเวณนี้เป็นห้องโถงนะคะ เราไปต่อกันที่ห้องครัวเลยค่ะ บริเวณนี้นะคะเป็นครัวเล็กๆค่ะ ถัดมาด้านหลังต่อเติมครัวเรียบร้อยค่ะ ต่อเติมด้านหลังเต็มพื้นที่นะคะ ด้านข้างๆนะคะ สามารถเปิดประตูทะลุออกไปข้างบ้านได้เลย หลังนี้นะคะมีพื้นที่ทั้งหมด 54.6 ตารางวาเลยค่ะ พื้นที่ใช้สอยนะคะ 190 ตารางเมตรเลยค่ะ ชั้นหนึ่งนะคะ มีห้องอีกหนึ่งห้อง สามารถจัดเป็นห้องอเนกประสงค์ เป็นห้องนอนหรือจะเป็นห้องเด็กเล่นได้เลยนะคะ ชั้นหนึ่งนะคะ มีห้องน้ำหนึ่งห้องค่ะ ประตูนี้เป็นประตูหน้าบ้านอีกหนึ่งบานนะคะ ไปต่อกันที่ชั้น2เลยค่ะ บริเวณโถงชั้น2นะคะ สามารถจัดเป็นห้องพระได้เลยค่ะ ถัดมานะคะเป็นห้องนอนใหญ่ค่ะ ตกแต่งไว้เรียบร้อยนะคะ สวยงามมาก walk in closet เลยค่ะ มีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ ห้องนอนใหญ่ ห้องนี้เฉพาะของที่ตกแต่งห้องอย่างเดียวนะคะ ก็ราคาเกินคุ้มมากนะคะ ไปต่อกันที่ห้องนอน2เลยนะคะ ตกแต่งเรียบร้อยเหมือนกันค่ะ built-in เรียบร้อย น่าอยู่มาก ห้องนี้มี built-in ตู้เสื้อผ้าด้วยนะคะ หลังนี้ของแถมจุกๆเลยค่ะ แค่ของแถมอย่างเดียวก็เกินคุ้ม ห้องนี้เป็นห้องนอน3นะคะ ห้องน้ำชั้น2อีก1ห้องค่ะ เดี๋ยวเราไปดูต่อบริเวณรอบๆข้างๆบ้านกันนะคะ สามารถเข้าออกได้2ทางนะคะ เฉลิมพระเกียรติร.9 ซอย 30 หรือว่าสวนหลวงร.9 นะคะ อีกทางนะคะจะเป็นวงแหวนรอบนอก ถนนกาญจนาค่ะ ฝั่งตรงข้ามเมกะบางนา มูลค่าของแถมนะคะ หลังนี้สุดคุ้มมากเลยค่ะ ราคาหลักล้านเลยค่ะ